น่ารักมาก Unbox น้องแมวโคมไฟซิลิโคนกันค่ะ นี่กดมาเป็นแบบมีรีโมท น่ารักมาก เห็นในคลิปเขารีวิวกัน ก็จะมีคู่มือ ปรับไฟได้ประมาณ สิบห้า สี มีสายชาร์จ ยู เอส บี to Type C ก็จะมีรีโมท แถมฐานมาแล้วนะคะ ดึงได้เลย พระเอกของเราเจ้าเมีย นี่น้องแมวนอนแบบนี้เลยนุ่มนิ่มมากเพราะว่าเป็นซิลิโคนหางดึงๆอยู่หูสองข้างนี่จะนอนอย่างนี้ เอาไว้ชาร์จแบตน้อง ปุ่มเปิดปิดกดเปิดก่อน แตะไปที่ตัวของน้องน้องก็จะเปลี่ยนสี น่ารักมาก ก็จะเปลี่ยนสีได้เนี่ย สิบห้า สีทุกคน สีแดง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็ประมาณว่าสีขาวนะ อันนี้ก็จะเป็น flash strobe เหมือนยุบยับยุบยับเปลี่ยนไฟนะคะ Fade น้องจะเปลี่ยนสีเอง smooth พริบแบบนี้ทุกคน ไฟนอนอะไรแบบนี้ เป็นลดแสงสว่างได้ด้วย ปรับแสงขึ้นให้สุดอย่างนี้ก็ได้ น่ารัก ตัวนี้ไม่ทำลายสายตาของเด็กนะคะ เปิดไว้ข้างๆเตียงของน้องได้เลย สนใจจิ้มในตะกร้าเลยนะคะ